โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ พอกันตั้งแต่รับพรเนอะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวัสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ตาปีติโยวัสันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสนิจาวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด
สาธุ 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 อนุโมทา
พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเว้นคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด สาธุ ท่านพิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีเท่าไหร่ก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อย สาธุ
ผมหยุดถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเพจทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีครับ